สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้มาพบกับ Teacher นัทอีกแล้วนะคะ Teacher จะพาเด็กๆไปเรียนคณิตที่ฮาวายอโรฮาค่ะ เหมือนไหมคะ อ่า เรามาดูเฉลยกันก่อนดีกว่าค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนกันค่ะ ข้อหนึ่งตอบ สามสิบเก้า ข้อสอง เก้าสิบห้า ค่ะ ข้อสาม เก้าสิบสอง ค่ะ และข้อสุดท้ายตอบ หนึ่งร้อย ค่ะ ไหนใครถูกหมดบ้างเอ่ย ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการบวกจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน ค่ะ เป็นการบวกตามแนวตั้งนะคะ การบวกตามแนวตั้งก็คือการเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกัน แล้วบวกเลขโดดในหลักหน่วยก่อน ต่อมาด้วยหลักสิบและหลักร้อยตามลำดับนะคะ หัวข้อแรกนะคะ เราจะมาเรียนแบบไม่มีการทดค่ะ มาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยค่ะ สองร้อยสามสิบสี่ บวก หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เด็กๆ เห็นไหมคะว่าเลขมันเยอะกว่าเดิม ทีนี้เรามาเริ่มดูกันทีละช่องเลยนะคะ เริ่มจากหลักหน่วยค่ะ ช่องสีม่วงก็คือ สี่บวกสาม เท่ากับเท่าไหร่ เจ็ด นั่นเองค่ะ มาดูที่ช่องสีน้ำเงินนะคะ สามบวกสอง เท่ากับ ห้า ค่ะ ช่องสีเขียวค่ะ หลักร้อย สองบวกหนึ่ง เท่ากับ สาม ค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้ก็คือ สามร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ อย่าลืมนะคะว่าเวลาตั้งวิธีทำเนี่ยต้องเอาเลขมากขึ้นก่อนเสมอค่ะตัวอย่างข้อที่สองนะคะ สองร้อยสามสิบหก บวก หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ค่ะ มาดูที่ช่องหลักหน่วยเช่นเคยค่ะ สีม่วงก็คือเลขหกกับเลขสอง หกบวกสอง เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ หกบวกสอง เท่ากับ แปด ค่ะ ตามมาด้วยหลักสิบช่องสีฟ้านะคะ สามบวกสี่ เท่ากับเจ็ด ค่ะ ตามด้วยช่องสีเขียวหลักร้อยค่ะ สองบวกหนึ่ง เท่ากับ สาม ค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้ก็คือ สามร้อยเจ็ดสิบแปด นั่นเองค่ะเด็กๆ และก็อย่าลืมนำเลขที่จำนวนมากกว่าขึ้นเป็นตัวบวกนะคะ มาต่อกันที่ข้อที่สามกันเลยนะคะ สามร้อยห้าสิบสี่ บวก สองร้อยสามสิบเอ็ด อ่า มาดูกันเลยค่ะ ช่องที่หนึ่ง สีม่วงค่ะ หลักหน่วย สี่บวกหนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ สี่บวกหนึ่ง เท่ากับห้านะคะ ช่องที่สอง สีฟ้าค่ะ หลักสิบนะคะ ห้าบวกสาม เท่ากับแปดค่ะ แล้วก็มาที่ช่องสุดท้าย หลักร้อย สามบวกสอง เท่ากับห้าค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้ก็คือ ห้าร้อยแปดสิบห้า ค่ะเด็กๆ และก็นำตัวจำนวนมากขึ้นเป็นตัวบวกนะคะ ต่อมาค่ะ แบบที่สองนะคะ แบบมีการทดค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง สามร้อยแปดสิบแปด บวก สองร้อยห้าสิบสาม ค่ะ จำนวนแรกค่ะ สีม่วง แปด บวก สาม เท่ากับ สิบเอ็ด นะคะ เราจะใส่เลขอะไรเอ่ย เลขหนึ่ง แล้วทดไว้บนหัวของหลักสิบอีกหนึ่งนะคะ แปด บวก ห้า เท่ากับ สิบ สิบ อะไรคะเด็กๆ แปด บวก ห้า เท่ากับ สิบสาม บวกอันที่ทดไว้อีกหนึ่งเป็น สิบสี่ ใส่สี่แล้วทดไปไว้ที่หัวของหลักร้อยอีกหนึ่งค่ะ มาดูช่องสีเขียวค่ะ สาม บวก สอง เท่ากับ ห้า บวกอันที่ทดไว้อีกหนึ่งก็เป็น หก ค่ะ ดังนั้นคำตอบในข้อนี้ก็คือ หกร้อยสี่สิบเอ็ด ค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ สามร้อยสี่สิบแปด บวก สองร้อยยี่สิบสอง ค่ะ มาดูที่ช่องแรกค่ะ หลักหน่วย แปด บวก สอง เท่ากับ สิบ ใส่ ใส่เลขอะไรคะ ต้องใส่เลข ศูนย์ แล้วทดไว้ที่หัวของหลัก สิบ หนึ่ง นะคะ มาดูที่ห้องสีฟ้าค่ะ หลักสิบ สี่บวกสอง เท่ากับ หก บวกที่ทดอีกหนึ่ง เป็น เจ็ด ค่ะ สาม บวกกับ สอง เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ ห้า ค่ะ ดังนั้นคำตอบในข้อนี้ก็คือ ห้าร้อยเจ็ดสิบ นั่นเองค่ะเด็กๆ และก็อย่าลืมนำเลขที่เป็นจำนวนมากขึ้นไว้เป็นตัวบวกนะคะ ตัวอย่างที่สามค่ะ สี่ร้อยห้าสิบสี่ บวก สามร้อยยี่สิบหก ค่ะ มาดูเช่นเคยหลักอะไรคะเด็กๆ ตอบ teacher สิคะ สีม่วงหลักหน่วยค่ะ ถูกต้องค่ะ หลักหน่วยก็คือ สี่บวกหก เท่ากับ สิบ ใส่ศูนย์แล้วทดไว้ที่หลักสิบอีกหนึ่งนะคะ มาดูที่หลักสิบสีฟ้า ห้า บวก สอง เท่ากับ เจ็ดค่ะ บวกที่ทดอีกหนึ่งเป็น แปดค่ะ มาดูที่หลักร้อยนะคะ สี่บวกสามเท่ากับ เจ็ดค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ ดังนั้นคำตอบในข้อนี้ก็คือเท่าไหร่คะเด็กๆตอบ teacher สิคะ เจ็ดร้อยแปดสิบ นั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาเล่นเกมทดสอบการคิดกันดีกว่าค่ะ จะเป็นการคิดแบบคณิตคิดเร็วนะคะ แบบหนึ่งบวกสองเท่ากับสาม สองบวกสองเท่ากับสี่ ประมาณนี้นะคะเด็กๆ อ่า เตรียมตัวกันหรือยัง หนึ่ง สอง สาม มาเริ่มกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง สองบวกสามเท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ มีเวลาคิดทั้งหมด สิบ วินาทีนะคะ หมดเวลาค่ะ เฉลย สองบวกสามเท่ากับห้านั่นเองค่ะ มาต่อที่ข้อสองค่ะ สี่บวกห้าเท่ากับเท่าไหร่คะ สิบวิค่ะ เฉลยค่ะ สี่บวกห้าเท่ากับเก้านั่นเองค่ะ ต่อมาข้อที่สามค่ะ ห้าบวกสองเท่ากับเท่าไหร่คะ สิบวิค่ะ ห้าบวกสอง เฉลยค่ะ ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ดนั่นเองค่ะ ต่อมา หกบวกสองเท่ากับเท่าไหร่คะ สิบวิค่ะ หกบวกสองเท่ากับแปดจ้าเด็กๆ ใครถูกหมดบ้างเอ่ย ตบมือให้ตัวเองหน่อยนะคะ การบ้านในวันนี้ก็คือให้นักเรียนหาผลลัพธ์ของจำนวนต่อไปนี้ให้ถูกต้องค่ะ เป็นการแสดงวิธีทำแบบแนวตั้งนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ teacher นะขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ